โรงเรียนบ้านดอนแรดจินดาวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบายก้าวสู่ความเป็นหนึ่ง To be the first โรงเรียนบ้านดอนแรดจินดาวิทยาคาร ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หมู่สอง บ้านดอนแรด ตำบลดอนแรด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เปิดทำการเรียนการสอน สอง ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา มีพื้นที่ สิบสาม ไร่ สาม งาน หกสิบเจ็ด ตารางวา มีเขตบริการ สาม หมู่บ้านคือ บ้านดอนแรด หมู่สอง หมู่สิบสี่ และหมู่สิบห้า โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบหก คน มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน คำขวัญของโรงเรียน คุณธรรมนำหน้า วิชาการเด่น เน้นสิ่งแวดล้อม พร้อมสู่มาตรฐาน ปรัชญาของโรงเรียน มนุษย์สังเสโถปัญญัง มนุษย์ประเสริฐด้วยปัญญา บริหารงานภายใต้อัตลักษณ์ นักเรียนดีมีคุณธรรม สุขภาพดีกีฬาเด่น เอกลักษณ์ของสถานศึกษาคือ โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมสะอาดร่มรื่นสวยงาม และมีความปลอดภัยสูง สีประจำโรงเรียนสีขาวและชมพู ต้นไม้ประจำโรงเรียนคือต้นราชพฤกษ์หรือต้นคูณ วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านดอนแรดจินดาวิทยาคาร นักเรียนดี มีคุณภาพ สภาพแวดล้อมน่าอยู่ มุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์ตามมาตรฐานขับเคลื่อนสู่ไทยแลนด์ยุค สี่จุดศูนย์ โรงเรียนบ้านดอนแรดจินดาวิทยาคาร ภายใต้การนำของนายสมศรีหลงชิน ผู้บริหารสถานศึกษา ได้ร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการปฏิบัติภารกิจทางการบริหารการศึกษา หรืองานบริหารการศึกษาของโรงเรียนบ้านดอนแรดจินดาวิทยาคาร โดยแบ่งเป็นงานด้านวิชาการ ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการบริหารงานของโรงเรียน มีการพัฒนาหลักสูตร และกระบวนการเรียนรู้ มีการวัดผลประเมินผลเพื่อความก้าวหน้า รวมทั้งการพัฒนาคุณภาพนักเรียนและผลสัมฤทธิ์ ชุมชนท้องถิ่นได้ให้ความร่วมมือเพื่อพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยได้เน้นการพัฒนาห้องเรียนและแหล่งเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียน เน้นความเป็นระเบียบของห้องเรียน จัดทำ จัดหาแหล่งสืบค้นข้อมูล และแหล่งเรียนรู้ มีการส่งเสริมการตกแต่งห้องเรียน ให้สะอาดเรียบร้อย บรรยากาศเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ จัดทำป้ายนิเทศ ให้ความรู้ที่ทันสมัย และทันเหตุการณ์ มีการนำวัสดุอุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวก มาใช้ในห้องเรียน เน้นการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ รวมทั้งการมีมุมนำเสนอผลงานเด่นของห้องเรียน ในการบริหารงานงบประมาณของโรงเรียน โรงเรียนมุ่งเน้นความเป็นอิสระในการบริหารจัดการที่มีความคล่องตัว โปร่งใส ตรวจสอบได้ ยึดหลักการบริหารแบบมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ มุ่งเน้นผลงาน ให้มีการจัดหาผลประโยชน์จากทรัพย์สินของทางราชการ รวมทั้งจัดหารายได้จากการบริการ เช่นการจัดหาผ้าป่าชุมชนมาใช้บริหารจัดการเพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ในด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านดอนแรดจินดาวิทยาคาร ถือเป็นภารกิจสำคัญ มีการบริหารงานบุคคล ให้เกิดความรวดเร็วคล่องตัวอย่างอิสระ ภายใต้กฎหมาย ระเบียบของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้ได้รับการพัฒนา ให้มีความรู้ความสามารถ มีการสร้างขวัญและกำลังใจ ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนเป็นสำคัญ ในด้านการบริหารทั่วไป ซึ่งเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดระบบบริหารองค์กร ให้บริการบริหารงานอื่นๆ บรรลุผลตามมาตรฐาน คุณภาพ และเป้าหมายที่กำหนดไว้ โรงเรียนบ้านดอนแรดจินดาวิทยาคาร มีบทบาทหลักในการประสานส่งเสริมสนับสนุน และการอำนวยความสะดวกต่างๆ ในการให้บริการการศึกษาทุกรูปแบบ มุ่งพัฒนา ให้ใช้ ให้มี และใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีอย่างเหมาะสม ส่งเสริมในการบริหารและการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ตามหลักการบริหารที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นหลัก ตลอดจนการมีส่วนร่วมของชุมชน และองค์กรที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การจัดการศึกษามีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล โรงเรียนมีการพัฒนางานด้านบริหารทั่วไป เพื่อก้าวเข้าสู่การเป็นโรงเรียนคุณภาพ คือการจัดสภาพบริบทของโรงเรียนที่เป็นรูปธรรม เพื่อตอบสนองเอกลักษณ์ของสถานศึกษาที่ว่า โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมสะอาด ร่มรื่น สวยงาม และมีความปลอดภัยสูง ทั้งนี้มีการเน้นการพัฒนาอาคารเรียนอาคารประกอบต่างๆ ให้พร้อมใช้งาน สะอาดและปลอดภัย มีระบบคมนาคม ระบบไฟฟ้า และระบบพลังงานทางเลือก ระบบน้ำประปาน้ำดื่ม ระบบบำบัดน้ำเสีย สัญญาณอินเทอร์เน็ต เครื่องคอมพิวเตอร์ ระบบกำจัดขยะ ส่งเสริมด้านโภชนาการเพื่อสุขภาพของนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษา ตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการ หรือผู้ที่มีความต้องการเป็นพิเศษ มีการพัฒนาแหล่งข้อมูลข่าวสารสารสนเทศ ที่สนับสนุนส่งเสริมให้ผู้เรียนใฝ่เรียนใฝ่รู้ แสวงหาความรู้และเรียนรู้ด้วยตนเองตามอัธยาศัย เช่นห้องสมุด ห้องพิเศษอื่นๆ ที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน อีกทั้งยังมีสนามกีฬาและสถานที่ออกกำลังเพียงพอ แก่จำนวนนักเรียนและบุคลากร เพื่อเพิ่มพูนทักษะด้านกีฬาและสุขภาพของนักเรียน ผลจากการพัฒนาในทุกๆด้านของโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านดอนแรดจินดาวิทยาคาร ก้าวเข้าสู่การเป็นโรงเรียนต้นแบบในหลายๆด้าน อันได้แก่ โรงเรียนบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยรุ่นที่สอง โรงเรียนแกนนำเด็กเรียนร่วม โรงเรียนแกนนำวิถีพุทธ โรงเรียนต้นแบบห้องสมุดดีเด่น โรงเรียนขนาดกลางห้องสมุด สาม ดี โรงเรียนต้นแบบ บี บี แอล ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนนำร่องลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นอกจากนี้โรงเรียนยังมีผลงานที่ภูมิใจคือ รางวัลนักเรียนพระราชทาน ระดับประถมศึกษาโรงเรียนขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนแกนนำการได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส โรงเรียนได้แชมป์การแข่งขันกีฬานักเรียน ตำบลดอนแรด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับโล่รางวัลเกียรติยศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โครงการขยายการจัดการเรียนรู้แบบเครือข่าย โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อสุขภาวะของเด็กและเยาวชน จากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส และโรงเรียนคุณภาพตามนโยบายการก้าวสู่ความเป็นหนึ่ง To be the first ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง ในด้านผลสัมฤทธิ์ ผลการสอบ โอเน็ต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนมีคะแนนเฉลี่ย สามสิบแปดจุดหนึ่งหก สูงกว่าระดับประเทศ และมีวิชาที่สูงกว่าระดับประเทศคือ วิชาภาษาไทย และวิชาวิทยาศาสตร์ ผลการสอบ เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีคะแนนเฉลี่ย สี่สิบห้าจุดหกสาม โดยวิชาภาษาไทย ทำคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ในด้านผู้บริหาร นายสมศรีหลงชิน ผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนบ้านดอนแรดจินดาวิทยาคาร ถือเป็นผู้บริหารที่มีภาวะความเป็นผู้นำ ได้รับการยอมรับจากชุมชน ให้ดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆ คือ ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ สถานีตำรวจภูธรดอนแรด ที่ปรึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแรด ได้รับการคัดเลือกเป็นคณะกรรมการเลือกตั้งท้องถิ่น ได้รับโล่รางวัลเกียรติยศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โครงการขยายการจัดการเรียนรู้แบบเครือข่าย โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน เป็นคณะกรรมการติดตามตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง เป็นคณะกรรมการประกวด Best Practice ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นคณะกรรมการประกวดห้องเรียนคุณภาพ ตามนโยบายก้าวสู่ความเป็นหนึ่ง To be the first ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และเป็นหัวหน้าวิชาการเครือข่ายโรงเรียนรัตนบุรีสาม ผลงานที่ภาคภูมิใจของคณะครูประกอบด้วย นางนฤมลสานุสัน เป็นครูฝึกซ้อมนักเรียนได้รับเหรียญเงิน ระดับชาติ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า กิจกรรมนักอ่านรุ่นเยาว์ที่จังหวัดศรีสะเกษ ชนะเลิศระดับอำเภอรัตนบุรีตามโครงการ To be the First การประกวดห้องเรียนคุณภาพ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นครูผู้สอนนักเรียนวิชาภาษาไทย ผลการสอบโอเน็ตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เด็กหญิงอัครมณีคำวัน ได้คะแนน แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ได้อันดับที่หนึ่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นางสาวทิพย์ประภัยใยอุ่น ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนเหรียญทอง ระดับชาติ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบแปด กิจกรรมนักอ่านรุ่นเยาว์ที่จังหวัดบุรีรัมย์ นางชยาดาใยบัว ผลงานโครงงานบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทยรุ่นที่สอง ชนะเลิศระดับเครือข่ายโรงเรียนรัตนบุรีสาม ตามโครงการ To be the First การประกวดห้องเรียนคุณภาพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชนะเลิศการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเครือข่ายรัตนบุรีสาม ครั้งที่ หกสิบเก้า กิจกรรมปั้นดินน้ำมันระดับปฐมวัย นางปิยนันท์โชคเหมาะ ผลงานโครงงานบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยรุ่นที่สอง นางชยาพัฒน์วงประภารัตน์ เป็นครูผู้สอนภาษาอังกฤษโอเน็ตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นักเรียนได้คะแนนสูงเป็นอันดับสี่ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง ผลงานที่ภาคภูมิใจของนักเรียน ประกอบด้วยเด็กหญิงอัครณีคำวัน ผลการสอบโอเน็ตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วิชาภาษาไทยได้คะแนน แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เป็นอันดับหนึ่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา วิชาภาษาอังกฤษได้คะแนน แปดสิบสองจุดห้าศูนย์ ได้คะแนนเป็นอันดับสี่ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สอบเข้าศึกษาต่อระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ได้ลำดับที่แปดของโครงการห้องเรียนพิเศษ ได้รางวัลเหรียญเงิน วิ่ง สองร้อย เมตร รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี จากการแข่งขันกรีฑานักเรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง เด็กหญิงแพรวนภาตุลนิน ได้เหรียญทองแดงวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร อายุไม่เกิน สิบสอง ปี ในการแข่งขันกีฬานักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เด็กหญิงเพชรรัตน์สานุสัน ได้รับรางวัลเหรียญทองและเหรียญเงินในงานแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน สาม ปีซ้อน เด็กชายกรวิทย์มงคล สอบเข้าศึกษาต่อระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งได้ลำดับที่ห้าโรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษ